คนหน่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวโรยผัก ตัดครึ่ง ตัดครึ่ง ใช้กระป๋องแบนๆ ใหญ่ๆ อย่าไปบี้ให้เละนะคะ ไม่อร่อยค่ะ จะเละเป็นกาวเลย เอาแค่เป็นชิ้นๆ เอาไว้เคี้ยวด้วย นี่ แล้วก็โรยใบมะกรูด โรยพริกกะเหรี่ยง พริกหลอ นี่ค่ะ อร่อยอร่อย ยำปลากระป๋องค่ะ ใส่ตะไคร้ หอมแดง พริกขี้หนู มะนาว แล้วก็ผักที่ชอบที่มี เช่นต้นหอม ผักชี โหระพา กะเพรา อะไรก็ได้ ใบมะกรูดหั่นฝอย มัมมัม เจริญอาหารค่ะ เด็กกินได้ ผู้ใหญ่กินดี